สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนี่พี่ปุ้ยค่ะ
สวัสดีครับ
พี่โอ๊ตค่ะ วันนี้ก็จะพามาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับระบบฟังก์ชันของระบบ cruise control นะคะในรถยนต์ Honda City ค่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ วิธีการใช้งานเป็นอย่างไรนะคะ ใช้ง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูพี่ปุ้ยกันเลย
อ่าไปชมกันเลยว่าใช้งานกันยังไงนะครับ
โอเค โอเค
กดปุ่ม cruise ที่พวงมาลัยนะครับ แล้วก็จะขึ้นสัญลักษณ์ cruise main ขึ้นมาที่หน้าจอนะครับ เมื่อได้ความเร็วที่ต้องการแล้วนะครับสมมติอันนี้อยู่ที่ประมาณหกสิบนะครับเราก็กดที่ที่ปุ่มนะครับ ปุ่มเซตนะครับที่ตัวตรงพวงมาลัยนะครับ อ่าตอนนี้มันก็จะขึ้นเป็น cruise control คือตอนนี้รถล็อกความเร็วนะครับไว้ที่ประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ ยกเท้าออกจากแท่งคันเร่งแล้วนะครับรถก็วิ่งด้วยความเร็วที่เราล็อกไว้นะครับ อ่า เราก็ล็อกความเร็วไว้นะครับในกรณีถ้าข้างหน้าเรานะครับ มีรถนะครับในกรณีถ้าเราเบรกนะครับเนี่ยมันก็จะตัดคำว่า cruise cruise main ออกไปที่เราล็อกความเร่งล็อกความเร็วไว้นะครับก็จะตัดออกไปนะครับตอนนี้ก็จะเป็นความเร็วที่เป็นแบบว่าเหมือนเราต้องเหยียบคันเร่งเองนะครับถ้าเราอยากให้กลับมาตอนนี้คือเราเหยียบคันเร่งแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เรามีการแตะเบรกนะครับก็จะเป็นการยกเลิกชั่วคราวให้นะครับในกรณีถ้าเราอยากให้ความเร็วเท่าเดิมนะครับที่เราล็อกไว้นะครับก็คือกดปุ่ม resume อีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยครับ R E S บวกนะครับ อ่าเห็นไหมครับก็จะขึ้นมาที่หน้าจอแล้วตอนนี้เรากดรีซูมแล้วตอนนี้มันก็จะล็อกความเร็วรถก็จะทำความเร็วให้ได้เท่าที่เจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เรา นะครับเราล็อกไว้นะครับข้างหน้ามีมีข้างหน้าเรานะครับมีรถด้านหน้ามามีการแตะตรง ปุ่ม cruise main ที่เราล็อกไว้มันก็จะหายไปนะครับเพราะว่าตอนนี้คือเราเรามีการเบรกนะครับเบรกปุ๊บเขาก็จะยกเลิกแบบชั่วคราวให้นะครับในการใช้งานนะครับก็คือเราความเร็วความเร็วตั้งแต่ สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับล็อกได้เลยนะครับ สมมติว่าเราล็อกความเร็วอันนี้เราเราล็อกความเร็วนะครับในกรณีถ้าเราอยากเพิ่มความเร็วเราสามารถกดเพิ่มนะครับโดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะกดบวกได้เลยนะครับ เนี่ยกดบวกบวกบวกจากตรงนี้ครับความเร็วเขาก็จะปรับขึ้นซึ่งตะกี้เราเราเราล็อกความเร็วไว้ที่
ประมาณสี่สิบ
ประมาณ อ่าประมาณสี่สิบแต่ตอนเนี้ยเนี่ยเราสามารถอันนั้นได้ที่เราอยากลดนะครับก็คือสามารถกดลดได้โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งเราสามารถบังคับที่ที่ปุ่มที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ
โอเค
อ่า
ลองใช้งานกันดูนะคะ ง่ายมากเลย สะดวกสบายมากเลยค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ที่เราพาไปแนะนำวิธีการใช้งาน cruise control ในรถยนต์ Honda City นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้งาน เดี๋ยวไปลองใช้กันดูนะคะว่าจะ มีความปลอดภัยนะคะ แล้วก็อำนวยความสะดวกสบายให้ลูกค้ามากขนาดไหนนะคะสำหรับคลิปต่อไปนะคะ ถ้าอยากติดตามว่าเรามีวิธีการใช้งานนะ ในส่วนของรถยนต์ Honda รุ่นใดบ้างหรือโปรโมชั่นดีๆนะคะ ติดตามได้ที่ไหนคะน้องลิน
เพียงแค่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ที่ช่อง Honda นะคะ รู้รอบตอบโจทย์ Honda นะคะ